กล้าทำให้ฉันไม่พอใจชีวิตแกมันจะต้องต่ำลง
ผมขอร้องแล้วครับให้ผมกราบก็ได้
ไม่ต้อง ไอ้รปภแกแก่จนตามองไม่เห็นคนแล้วหรือไงทำตัวโง่แถมไร้ประโยชน์แบบนี้สมควรแล้วที่ลูกหลานทิ้ง
น้องดาววีคิดสมาย
ไม่หมด โหออม ร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง ให้ฉันได้ออกกำลังกายบ้างเหอะอ้วนจะเป็นหมูแล้วเนี่ย อ่ะไม่หมดแล้วก็ได้ จ้าแม่คุณ
สวยจังเลยสวยจังเลย น้ำน้ำ น้ำน้ำ น้ำน้ำอีกน้ำ
ดูป้าคนนั้นสิ น่าสงสารเขาเนาะ ก็น่าสงสารจริงๆแหละออม แต่ทำยังไงได้ล่ะ ป้าเขาทำตัวเองทั้งนั้น ทำตัวเอง หมายความว่ายังไงอะวัน ก็เมื่อ5 ปีก่อน ป้าเขาทำวีรกรรมไว้เยอะ
ผมชื่อเสียกวง ผมคือเสียกวงเขาชื่อเสียกวง มาหา
โอ้ยเสียงหมาที่ไหนมันเห่า หนวกหูน่ารำคาญ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่หอนไม่รู้เวล่ำเวลา
ท่านประธานขอโทษครับ
แกเองเหรอที่แหกปากเสียงดังไอ้คนขับรถ
ผมแค่ร้องเล่นๆครับไม่คิดว่าท่านประธานจะได้ยิน
คุณแม่คะมันเถียงคุณแม่ค่ะแบบนี้ต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้วค่ะคุณแม่
แม่สั่งสอนมันอยู่แล้วลูก แกเดินมานี่
เอ้าเร็วๆสิแม่ฉันเรียก
ครับครับ โอ๊ย
จำเอาไว้อย่ามาปีนเกี่ยวกับฉัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกฉันไล่แกออก
ไล่ออกแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอครับ
ใช่
จะไล่ผมออกเลยครับท่านประธานนะครับ
ปล่อยฉันได้อีกทีค่ะ กล้าทำให้ฉันไม่พอใจชีวิตแกมันจะต้องต่ำลง
ท่านประธานครับผมขอร้องแล้วครับให้ผมกราบก็ได้
ไม่ต้อง เสียเวลา
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ไปเร็วลูกแม่จะต้องรีบไปเซ็นเอกสารเขา ไอ้รปภแกแก่จนตามองไม่เห็นคนแล้วหรือไง
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอเท้าแม่ฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆ
คุณแม่คะหักเงินเดือนมันเลยนะคะ โทษฐานที่มันทำให้พวกเราเจ็บตัวหักให้มันหมดตัวไปเลยค่ะ
ได้ลูก
อย่าเลยครับอย่าทำแบบนี้กับผมเลย ผมตัวคนเดียวเงินเดือนรปภก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่หากเงินเดือนผมต้องแย่แน่ๆเลยครับ
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของพวกฉัน
อย่างว่าเลยนะ ทำตัวโง่แถมไร้ประโยชน์แบบนี้สมควรแล้วที่ลูกหลานทิ้ง ไป ไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธาน
สมหน้า
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ใส่หัวไปเลยลุงลุงโดนไล่ออกแล้ว
ไล่ออก อย่าไล่ผมออกเลยนะครับท่านประธานสงสารผมนะครับ นะครับท่านประธาน
ฉันไม่สงสารแกจำใส่สมองแกไว้เลยนะ ว่าคนรวยมีอำนาจบารมีอย่างฉัน จะไม่มีวันตกต่ำเหมือนอย่างแก
ลุง เป็นอะไรมากไหมคะ
ลุงยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย วันนะ เกิดมาจนมันทำอะไรไม่ได้เลยสินะ
ฮะบริษัทฉันจะถูกยึดไม่จริงเป็นไปได้ยังไง ฮะยอดหนี้สะสมเกือบ100 ล้านเลยเหรอ ไม่ได้นะจะทำแบบนี้ไม่ได้นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย
คุณแม่คะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
น่าสิคะถูกยึดอะไรวางงงมาหมดแล้ว
บีมว่าบริษัทแม่ถูกฟ้องล้มละลายลูก
ฮะล้มละลาย
ใช่ลูกพวกหนูพอมีเงินเก็บอยู่ใช่ไหมช่วยแม่หน่อยลูก
ไม่ได้ค่ะคุณแม่วาช่วยคุณแม่ไม่ได้หรอกวาไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยพี่พีมช่วยคุณแม่สิ
อะไรเกวะ ฉันก็ไม่อยากติดล่างแหไปด้วยเหมือนกัน คุณแม่คะ บีมก็ช่วยไม่ได้นะคะทรัพย์สินเงินทองที่บีมมีบีมต้องเอาไว้ใช้ในอนาคตค่ะคุณแม่เข้าใจบีมนะคะ
บีมว่าไม่สงสารแม่เหรอแม่กำลังตกที่นั่งลำบากนะลูก
หนูไม่รู้ค่ะคุณแม่หนูไปก่อนนะค พี่บีมจะไปไหนอ่ะฉันจะหนีไปอยู่ต่างประเทศ รอมาด้วย
บีมบีมว้าบีม บีมว้ากลับมาก่อนลูกแม่ไม่เหลือใครแล้วบีม
โอ้
ข้าวข้าวข้าว หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
เอาไงดีอะออม ให้ป้าเขาไปเถอะ จ้ะป้า
ขอบใจขอบใจเอาไปให้ลูกกินไปให้ลูกกิน
อย่างที่เขาว่าแหละเนาะ หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีผลกรรมที่เกิดจากการกระทำตัวเองนั้น หนีไม่ได้จริงๆ
มีเงินทุนจดทะเบียนแค่นี้ยังจะกล้ามาเสนองานแข่งนี่ถ้าฉันได้งานก็อย่ามาหาว่าลูกชายฉันสนิทกับท่านประธานก็แล้วกัน
เขามาเราแล้ว
เฮ้ยลุง จะพาลูกมางานวัดเหรอ ไปที่อื่น
ฉันกับคุณพ่อก็จะมาเสนองานเหมือนกัน
ห้ามนะ
คนที่จะนั่งเก้าอี้นี้ได้ บริษัทต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า20 ล้าน
บริษัทเธอมีเท่าไหร่ ฉันไม่ได้คุยนะแต่ลูกชายฉันสนิทกับท่านประธานบริษัทนี้มากๆเรียกได้ว่าถ้าเดินชนกันท่านประธานยังต้องขอโทษลูกชายฉัน
อ๋อครับ
ใช่ไหมตาเดียว
ใช่เลยครับคุณแม่ ท่านประธานกับผม เราเกิดมาเคมีตรงกันครับ
เออ ว่าแต่พวกคุณสองคนมีเงินมาเสนองานจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ใช่บริษัทกำมะลอจับเสือมือเปล่าเหรอ
บริษัทผมมีเงินพร้อมมาเสนองานครับ
มีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ตาเดียวเช็ครายชื่ออีกทีสิลูก
ครับคุณแม่ นี่ ไอ้หน้าจืด แกทั้งสองคนนั่นแหละ
ผมชัชวาลจากบริษัท LKT ครับ
ชัชวาลจาก LKT มีครับคุณแม่ บริษัท LKT ทุนจดทะเบียน 20 ล้าน แล้วแกล่ะ
ผมจิรายุจากบริษัท CM Engineering ครับ
จิรายุจาก CPM Engineering มีครับคุณแม่ ทุนจดทะเบียน 35 ล้านครับ
โถเอ้ยไอ้พวกแมงมอดเม็ดงา มีเงินทุนจดทะเบียนแค่นี้ยังจะกล้ามาเสนองานแข่ง นี่ถ้าฉันได้งานก็อย่ามาหาว่าลูกชายฉันสนิทกับท่านประธานก็แล้วกัน
เร็วค่ะคุณพ่อ เขามาเราแล้ว
คุณแม่
นี่พวกแกเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย
ดูมันแต่งตัวสิคะคุณแม่ ไม่รู้จักกาลเทศะเลย อี
เฮ้ยลุง จะพาลูกมางานวัดเหรอ ไปที่อื่น ที่นี่เขาจะคุยเรื่องการเสนองานกัน เอายังมองหน้าอีก ออกไปสิ
ใจเย็นๆค่ะ ฉันกับคุณพ่อก็จะมาเสนองานเหมือนกัน
ฮะ แมงมอดเม็ดงาอย่างพวกแกเนี่ยนะ จะมาเสนองาน
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอีกคนก็ใส่เสื้อลายสก๊อต จะแอบอ้างมากินฟรีละสิไม่ว่า
ก็แล้วแต่พวกคุณจะคิดละกันค่ะ
ถ้ามาเสนองานจริงๆ เชิญนั่งได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณพ่อนั่งค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้ามนั่ง
ทำไมล่ะคะ ทำไมเรานั่งไม่ได้
ก็เพราะว่าคนที่จะนั่งเก้าอี้นี้ได้ บริษัทต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า20 ล้าน เธอมีปะล่ะ
มี
มี20 ล้านนะ ไม่ใช่20 บาทค่าบัตรเข้างานวัด บริษัทเธอมีเท่าไหร่
บริษัทผมมีทุนจดทะเบียน200 ล้านครับ
200 ล้าน ขนาดบริษัทฉันดูหรูหราราคาแพง ยังมีทุนจดทะเบียนแค่50 ล้านเอง แล้วแต่งตัวโลโซอย่างพวกแก จะมีทุนถึง200 ล้านได้ยังไง กำมารอชัดๆ
คุณแม่ครับ นี่ก็เลยเวลามามากแล้ว ผมโทรตามท่านประธานดีกว่าครับ ปล่อยให้พวกเรารอแบบนี้มันไม่ดีเลย
อุ๊ย พี่เดียว โทรไปหาท่านประธานแบบนี้ มันจะดีเหรอ
ดีสิ เพื่อนกันมันต้องเตือนกันได้ เฮ้มันไปไหนนะ รับสิรับสิอย่าให้ฉันต้องขายขี้หน้านะ โทรไม่ติดนะคุณแม่ ไม่รู้มันไปไหน
โทษนะคะ คุณเป็นเพื่อนกับท่านประธานเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ถามทำไม
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ
จริงสิตาเดียว หนูดูสมุดรายชื่อก็ได้นี่ว่าสองคนนี้มีชื่อหรือเปล่า
จริงด้วยครับคุณแม่ ชื่ออะไรกันบ้างเราอะ
ประเสริฐครับ
ออมสินค่ะ
ตะลุงประเสริฐกับออมสิน คุณแม่
พี่เดียว มีรายชื่อเหรอ
นั่นสิตาเดียวร้องซะเสียงดังเลย
ไม่มีครับคุณแม่ มันเป็นบริษัทกำมะลอ
อ๋อ ฉันว่าแล้วมันแปลกๆตัวดำใส่เสื้อลายสก๊อตต้องเป็นบริษัทกำมะลอแน่นอน
ใจเย็นๆสิคะ ลองดูหน้าแรกสิเผื่อจะมีชื่อเรา
อะไรนะ ขนาดหน้าผู้ที่มีรายชื่อมาเสนองาน ยังไม่มีชื่อเธอเลย แล้วหน้าแรกจะมีชื่อพวกเธอได้ยังไง
ลองดูก่อนไม่เสียหายนี่คะ
ตาเดียวเปิดดูก็ได้ลูกพวกมันจะได้รีบกลับไปสักที
ได้ครับคุณแม่
พี่เดี่ยวเอาอีกแล้วนะ
นั่นน่ะสิเล่นมุกอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เล่นมุกครับคุณแม่
อ่าน ดังๆด้วย
ครับ คุณประเสริฐ
บีมมีชื่อพวกมันด้วย
ตำแหน่ง ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
คุณออมสิน ตำแหน่ง รองประธานบริษัท คุณแม่ ทำไงดีครับคุณแม่
จะมาของานเขา ทำตัวแบบนี้เนี่ยนะ คิดเหรอว่าจะได้งาน
ผมขอโทษครับ ผมเพิ่งมาทำงานได้3 วัน ไม่รู้ว่าท่านเป็นท่านประธาน
ใช่ค่ะยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
พวกเราผิดไปแล้วค่ะยกโทษให้พวกเราเถอะนะคะ
คิดจะโบยบิน จงอย่าลืมดินที่เราเดิน ผมคงให้งานพวกคุณทำไม่ได้หรอกครับ
ท่านประธานครับผมขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ค่ะขอโทษค่ะยกโทษให้พวกเราเถอะนะคะ
ขอโทษนะคะ
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ